เพลิงแค้นสมิง ตอนที่ 13 ประพันธ์โดย เตอแก่งคอย อสุรกายร้าย ที่ยังคงหาคำตอบไม่ได้ ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ พวกมัน ยังคงติดตามกลุ่มของพรานบุญ อย่างไม่ลดละอย่างแน่นอน และพรานบุญเอง คงจะหาคำตอบให้ได้ ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ และเหตุผลใด พวกมันต้องติดตาม และไล่ล่ากลุ่มของพวกแก หลังจาก ที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พรานบุญ รีบเร่งพาทุกคน ออกเดินทางกันอย่างรีบเร่ง โดยเหตุที่แกเอง ต้องการที่จะพาทุกคน ให้ออกจากหมู่บ้านอาถรรพ์แห่งนี้ อย่างไวที่สุด ขืนอยู่นานไป ก็ไม่รู้ว่าใคร จะเป็นเหยื่อรายต่อไปอีก การสูญเสียเถ้าแก่ไปในครั้งนี้นั้น ย่อมจะทำให้ เกิดปัญหาใหญ่ติดตามมาอย่างแน่นอน ทั้งญาติของเถ้าแก่เอง ที่จะรอคำอธิบาย จากปากของพรานบุญ และคนรอบข้าง ที่แกเองพาเข้าป่ามา และปัญหาใหญ่ไปกว่านั้น ตำรวจในท้องที่ ต้องมาทำคดีนี้อย่างแน่นอน และปัญหาใหญ่อีกทางนั้นก็คือ การกลับเข้ามาเอาศพของเถ้าแก่ กลับไปทำพิธีทางศาสนา เพราะตอนนี้ มีแต่เพียงพรานบุญเท่านั้น ที่แกเอง จำพื้นที่ ที่ฝังร่างอันไร้วิญญาณของเถ้าแก่ได้ และปัญหาที่เร่งด่วน ที่แกเองต้องรีบทำให้เสร็จ ในเวลานี้นั้น เห็นทีจะไม่พ้น การไล่ล่าไอ้ตาเดียว เพื่อให้มัน ได้หมดลมหายใจไปเสียที และปลดปล่อยดวงวิญญาณ เมียรักของแกออกมาเสียที ทุกๆวินาที ที่เดินผ่านไปนั้น เหมือนจะเป็นการเร่งรีบ ให้พรานบุญเอง ทำอะไรหลายๆอย่าง ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด ระหว่างที่แกเอง พาทุกคนออกเดินทาง จากหมู่บ้านอาถรรพ์แห่งนี้ สมาธิของแก ดูเหมือนจะไม่มีเอาเสียเลย ในหัวของแกในเวลานี้ เรียบเรียงสิ่งที่ต้องทำแทบจะไม่ถูก เพราะมันมีหลายสิ่งหลายอย่าง รอให้แกไปจัดการ ไม่นานมากนัก พรานบุญพาทุกคนออกเดินทางอย่างเร่งรีบ ลัดผ่านชายเขาที่ลาดชัน ซึ่งไม่นานแกเอง ก็พอที่จะรู้ว่า ได้พ้นเขตหมู่บ้านอาถรรพ์แห่งนี้มาแล้ว แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ พวกอสุรกายร้าย มันอาจติดตามกลุ่มของแกมาหรือไม่เพียงเท่านั้น หากพวกมันติดตามมา เห็นทีว่ากลุ่มของแกจะหลบไปไหน ก็ไม่พ้นอันตรายอยู่ดี ส่วนผู้กองกับดาบเรวัตในเวลานี้ ทั้งสองคนดูเหมือนจะหมดกำลังใจไปชั่วขณะ ไม่มีเจ้าสัวที่คอยแจกจ่ายเงินและช่วยเหลือ ให้กับพวกเขาทั้งสองคนเสียแล้ว ทั้งสองคนจึงเริ่มที่จะสับสนในการเข้าป่าในครั้งนี้เสียแล้ว เหตุผลหลักๆที่ทั้งสองคนติดตามพรานบุญมานั้น เห็นทีว่าจะไม่พ้น คอยติดตามและคอยดูแลเจ้านาย แต่ในตอนนี้ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จบสิ้นลงแล้ว ทั้งผู้กองและดาบเรวัตจึงเริ่มที่จะสับสนในชีวิต ว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปดี ถ้าหากติดตามพรานบุญและโดนเสือฆ่าตายไปอีกคน แล้วชีวิตพวกเขาจะทำอย่างไรต่อไปเสียแล้ว ดังนั้นในเวลานี้ ทั้งผู้กองและดาบเรวัตอยู่ในอาการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเสียแล้ว และสิ่งสิ่งหนึ่งที่พวกเขาเองหวังไว้ ก็เริ่มมีภาพลอยเข้ามาในหัวของทั้งสอง ระหว่างการเดินทาง ภาพของสมบัติเก่า ทองคำ เพชร พลอย เพราะทั้งผู้กองและดาบเรวัตไม่มีอะไรที่จะเสียอีกแล้ว ทั้งสองคนในเวลานี้กลับออกไปไม่ได้ ทางเดียวที่พอจะทำได้ในเวลานี้ เห็นทีจะไม่พ้นการติดตามพรานบุญ และรอจังหวะที่จะเจอสมบัติเก่า หลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกที ว่าจะทำอย่างไรกันต่อไป ความคิดที่จะได้สมบัติเก่าของผู้กองและดาบนั้น อยู่ในหัวของทั้งสองคน และดูเหมือนทั้งสองคนต่างต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้เหมือนกัน เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่เวลาบ่าย พรานบุญจึงมองหาทำเล เพื่อหยุดพักกินข้าวกัน เพราะในช่วงเช้านั้น อย่างที่ได้บอกไป หลายคนไม่มีเวลา และอารมณ์ที่จะกินข้าวกันได้ลง เพราะมัวแต่ไปยุ่งจัดการศพของเฒ่าแก่ ในเวลานี้หลายๆคน ต่างเริ่มที่จะมีท่าที อยากกินข้าวเที่ยงกันเสียแล้ว เพราะต้องใช้เรี่ยวแรง ในการเดินทางเป็นอย่างมาก พรานบุญเองก็ไม่ค่อยจะให้หยุดพักกันเลย ผ่านไปไม่นาน ไอ้ปอมเองมันจัดการหน้าที่ของมันจนแล้วเสร็จ ข้าวปลาที่ห่อมาพร้อมให้ทุกคนได้กินกันอย่างเต็มที่แล้ว ถึงแม้จะเป็นอาหารเก่าๆ และจืดชืดจากมื้อเช้าที่ผ่านมา แต่ในเวลานี้เห็นทีว่าแทบที่จะไม่เพียงพอกับทุกๆคนเสียแล้ว เวลาผ่านไปเรื่อยๆ พรานบุญแจ้งให้ทุกคนนั้นหามุมนั่งพักเอาแรงกันเสียก่อน เนื่องจากในเวลานี้ได้เดินทางห่างจากหมู่บ้านอาถรรพ์ไกลมากแล้ว และพรานบุญเองก็ดูเหมือนจะพักค้างแรมกันที่นี่ในค่ำคืนนี้เสียด้วย หลายคนเมื่อได้ยินที่แกพูดออกมา ต่างก็หามุมเพื่อนอนพักผ่อนกัน ต่างคนต่างเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางในวันนี้อยู่ไม่น้อย และหลายสิ่งหลายอย่างก็เข้ามารบกวนกลุ่มของพรานบุญอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ผ่านไปไม่นาน และหลายคนต่างนอนพักเอาแรงกันในช่วงบ่าย เพราะอากาศของที่นี่นั้นมันเย็นสบาย ราวกับเป็นเวลากลางคืน สายลมพัดมาเรื่อยๆ บวกกับแสงสว่างของเวลากลางวัน มันจึงไม่ค่อยมียุง และสัตว์เล็กสัตว์น้อยมารบกวน ทุกๆคนในเวลานี้ล้วนแต่นอนหลับกันอย่างสบาย พรานบุญก็ไม่ได้ต่างจากทุกคน แกเองต้องทนเหน็ดเหนื่อยมาหลายคืน และในเวลานี้แกเองก็สำรวจพื้นที่รอบๆที่นี่แล้ว มันปลอดภัยพอสมควร หลังจากนั้นแกเองจึงเอนหลังหลับไปอีกคน เวลาผ่านไปเรื่อยๆ และหลายคนยังคงนอนพักผ่อนอย่างสบายใจ ก็อย่างที่ได้บอกไป ต่างคนต่างเหน็ดเหนื่อยกันใจแทบขาด ในเวลานี้คงจะหาบรรยากาศที่เย็นสบายกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ไม่นานมากนัก พลานบุญกับไอ้ปอมก็ลุกขึ้นมาไล่ๆกัน เพราะทั้งสองคนต่างรู้ดีว่าในป่าแห่งนี้นั้นล้วนแต่มีอันตราย ไม่สามารถไว้ใจอะไรได้มากนัก พลานบุญสั่งให้ไอ้ปอมรีบไปตัดไม้ พอที่จะทำเป็นห้าง ให้นั่งพักกันได้4 คน หลังจากนั้น แกเองก็ปลีกตัว เข้าไปในป่าอีกด้านหนึ่ง ด้วยเหตุที่เบื่ออาหารเดิมๆ เหมือนทุกๆวัน ในคืนนี้พรานบุญ ได้หันมาดักสัตว์ป่าไว้ เพื่อดวงดี จะได้มีเนื้อสัตว์ไว้กินกัน ในวันพรุ่งนี้เช้า ซึ่งถ้าหาก แกเป็นคนลงมือดักเอง ส่วนมาก ก็จะไม่พลาดเสียเท่าไหร่ ระหว่างที่รอไอ้ป้อม มันตัดไม้มาทำห้าง ที่แกเดินสังเกตรอบๆไว้อยู่แล้ว มันมีรอยสัตว์ป่า ที่ออกมาหากิน ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ การได้กินเนื้อสัตว์บ้าง ก็คงจะเป็นการผ่อนคลายอารมณ์ ของคนทั้งหมด ในกลุ่มของพรานบุญได้ ไม่นานมากนัก พรานบุญเองก็วางกับดักตามประสาพรานป่า ที่พอจะทำได้แล้วเสร็จ และก็เป็นเวลาพอดี กับที่ไอ้ป้อม มันตัดไม้มาทำห้างแล้วเสร็จเช่นกัน เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว พรานบุญกับไอ้ป้อม ก็รีบเร่งลงมือทำห้าง โดยมีผู้กองและดาบเรวัต ช่วยอีกสองแรง ไม่นานมากนัก ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย ในเย็นของวันนี้ พรานบุญสั่งให้ป้อมนั้น ไม่ต้องหุงหาอาหาร ให้มาทำในมื้อเช้าของวันพรุ่งนี้เสียทีเดียว เพราะแกเองนั้น ต้องการที่จะยิงสัตว์ป่ามาเป็นเสบียง หลังจากที่ต้องกินของเก่าๆมาหลายมื้อหลายเวลา ทุกๆคนต่างเห็นด้วย เพราะหลายคน ต่างก็อยากลิ้มลอง เนื้อสัตว์ป่าสดๆบ้าง คงจะพอมีแรง ให้เดินทางกันต่ออย่างสบาย เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาเย็น พรานบุญให้ทุกคน ทำธุระส่วนตัวจนแล้วเสร็จ ก่อนที่จะขึ้นนั่งห้างกัน ซึ่งแกบอกให้ทุกๆคน รู้ถึงหลักการต่างๆ ของการยิงสัตว์ป่า จนทุกคนเข้าใจดี และยินดี ที่จะให้แกเอง โชว์ฝีมือการยิงสัตว์ในค่ำคืนนี้ ในเวลานี้ แสงของดวงจันทร์ ได้สาดแสงขึ้นมา แทนแสงของพระอาทิตย์ ที่ลาลับขอบฟ้าไปแล้ว บรรยากาศอันเงียบสงัด บวกกับสายลมพัดมาเบาๆ ความหนาวเย็นที่ถูกพัดมา จนหลายๆคน ต่างพากันหนาวจนจับใจ บรรยากาศของป่าแห่งนี้ เริ่มที่จะสงบลงเรื่อยๆ บรรยากาศแปลกไปอย่างสิ้นเชิง ไม่มีเสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อย เปล่งเสียงออกมา เพียงแม้แต่ตัวเดียว มันเงียบจนทุกคนนั้น เริ่มที่จะหวั่นใจ พรานบุญเอง เริ่มแปลกใจขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะแกเองนั้น คาดหวังจะได้ยิงสัตว์ป่า จำพวกเก้ง กวาง หรือไม่ก็กระต่าย ที่จะออกมาหากินได้บ้าง แต่บรรยากาศในเวลานี้ ต่างจากที่แกคิดไว้อย่างสิ้นเชิง เวลาเริ่มที่จะดึกขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศของป่านั้น ยิ่งเงียบไปตามกาลเวลา จนมันทำให้ ทุกคนในกลุ่มของพรานบุญ เริ่มที่จะหวาดกลัวป่าแห่งนี้ เข้าไปในจิตใจ เพราะทุกคนนั้นรู้ดี ถึงอันตราย ในความเงียบของป่าแห่งนี้ เอ๊ะ ทำไมมันเงียบเหมือนป่าช้าเลย พี่บุญ ผมว่า มันชักจะแปลกๆ ยังไงชอบกลนะพี่ เสียงของผู้กอง ถามพรานบุญออกมาเบาๆ พรานบุญเอง ไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่พยักหน้าให้ และเงียบไปเท่านั้น สายตาของพรานบุญในเวลานี้ ต่างจับจ้อง ทุกๆการเคลื่อนไหว แม้กระทั่งเสียงลม มาปะทะต้นไม้ สายตาของแก ก็ยังจับจ้องมองดูอยู่ตลอดเวลา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้ มันเงียบไปเสียสนิท ราวกับป่าช้า บรรยากาศมัน ช่างน่ากลัว ไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์ ส่งเสียงร้องออกมาสักตัวเลย มันเงียบ จนทุกคนนั้น ได้ยินแม้กระทั่งเสียงน้ำค้าง ที่ตกลงมาจากด้านบน ลงมากระทบกับห้าง ที่ใช้พักกันอยู่ในค่ำคืนนี้ บรรยากาศแบบนี้ มันช่างไม่ดี กับกลุ่มของพรานบุญเสียแล้ว เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนลุล่วงถึงตีสอง ผู้กองกับดาบเรวัตเอง รอดูฝีมือของพรานบุญไม่ไหวเสียแล้ว ทั้งสองคนนั้น ได้นั่งหลับไปสักพักใหญ่แล้ว เพราะทั้งสองคน ก็พอที่จะรู้เช่นกัน ว่าในค่ำคืนนี้ พรานบุญ คงจะไม่ได้ยิงสัตว์ป่าอย่างแน่นอน ในเวลานี้ คงเหลือแต่ไอ้ป้อมกับพรานบุญเพียงเท่านั้น ที่ยังคงจับจ้อง มองทุกการเคลื่อนไหวด้านล่าง ต่อจากนี้ไป พรานบุญ จะได้เจอกับบางสิ่งบางอย่าง ที่แกเองนั้น เฝ้ารอมานานอยู่อย่างแน่นอน โดยแกเอง มีลางสังหรณ์ใจอะไรบางอย่าง ที่แกเองรู้สึกได้ดี ดังนั้น จึงไม่แปลกอะไร ที่ในเวลานี้ แกเอง เฝ้าจับจองมองทุกการเคลื่อนไหว ที่อยู่ด้านล่างอยู่ตลอดเวลา ในเวลาที่เริ่มจะดึกสงัด สายลมอันหนาวเย็นนั้น ได้พัดพาความเงียบเหงาและอ้างว้าง เข้ามาในหัวใจของแกอยู่ตลอดเวลา ทันใดนั้น เสียงของฝีเท้าของตัวอะไรบางอย่าง เริ่มที่จะดังเข้ามาในหูของแก และแน่นอนว่า โดยความที่แกเป็นพรานมืออาชีพ แกเองสามารถที่จะคาดเดาเสียงของฝีเท้าที่กำลังเดินเข้ามาตรงจุดที่พวกแกพักแรมอยู่ เสียงนั้นจะต้องเป็นฝีเท้าของคนอย่างแน่นอน เสียงฝีเท้าอย่างนี้ มันต้องเป็นคนอย่างแน่นอน พรานบุญอุทานอยู่ในใจ พร้อมทั้งสอดส่ายสายตาหาต้นตอของเสียงที่ดังออกมา ที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าเสียงนั้น มันกำลังเดินไปรอบๆกลุ่มของพรานบุญ แต่เหตุไฉนเลย พรานบุญนั้นไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวของมันได้เลย และแน่นอนว่าพรานบุญเองนั้นไม่ได้หูฝาดไปอย่างแน่นอน ด้วยเพราะไอ้ป้อมเองในเวลานี้ มันเองกำลังมองหาต้นตอของเสียงเหมือนกับแกเองด้วยเช่นกัน ทั้งสองคนต่างเพ่งมองลงไปยังด้านล่าง แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวของพวกมันได้เลย ได้ยินเพียงแค่ฝีเท้าของพวกมันที่เหยียบย่ำลงบนใบไม้แห้งเพียงเท่านั้นเอง ไอ้ป้อมยกปืนของมันขึ้นส่องไปยังต้นตอของเสียง จนพรานบุญต้องใช้มือกดปลายกระบอกปืนของมันลง เพราะแกเองห่วงในเรื่องของความปลอดภัย เพราะถ้าหากไอ้ตัวที่อยู่ด้านล่างนั้นเกิดเป็นคนขึ้นมาจริงๆ ไอ้ป้อมเองมันคงจะกลายเป็นมือยิงอย่างแน่นอน และเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นกับกลุ่มของแกอีกก็เป็นได้ จากประสบการณ์ของแกในตอนนี้นั้นพรานบุญรู้ในทันทีว่ากำลังมีบางสิ่งบางอย่างมาลูบคมของแกที่ด้านล่าง ไม่นานมากนัก พรานบุญวางปืนของแกลงกับพื้นห้าง พร้อมกับการใช้มือทั้งสองข้างของแกยื่นไปเด็ดใบไม้มา 3-4 ใบ โดยที่ไอ้ป้อมจ้องมองดูการกระทำของแกอยู่ตลอดเวลา ไม่มีการพูดจาใดๆกัน ระหว่างไอ้ป้อมกับพรานบุญ ด้วยเหตุที่ไอ้ป้อมมันสงสัยการกระทำของพรานบุญเป็นอย่างมาก ในใจของมันนั้นจดจ่ออยู่กับการกระทำของแก หลังจากนั้นไม่นาน พรานบุญ ก็นำใบไม้ทั้งสี่ใบ ใส่ในมือของแกเอง พร้อมกับพนมมือ และหลับตาลง ราวกับแกเอง กำลังท่องมนต์คาถาอะไรบางอย่างอยู่ ไม่นานมากนัก พรานบุญลดมือลง พร้อมกับลืมตาขึ้นมา และส่งใบไม้สองใบให้ไอ้ป้อม พร้อมกับส่งสัญญาณให้มันเอง ใช้ปิดตาทั้งสองข้างของมัน ซึ่งพรานบุญนั้น ได้ทำไปก่อนหน้ามันแล้ว ชั่วเวลาไม่นาน พรานบุญหยิบใบไม้ที่ปิดตา ทั้งสองข้างของแกออก และไอ้ป้อมเอง มันก็ทำตามอย่างไม่รอช้า สิ่งที่ทั้งสองคน ได้พบเห็นนั้น มันยิ่งทำให้คนทั้งสอง ตกใจกันเป็นอย่างมาก อสุรกายร้าย ที่อยู่ด้านล่างนั้น มันใช้มนต์บังตาไว้ จึงไม่มีใคร ที่จะมองเห็นพวกมันด้วยตาเปล่า ดังนั้น พรานบุญจึงปลุกเสกใบไม้ เพื่อเอามาปิดตา เพื่อเป็นการเบิกเนตร ให้เห็นอสุรกายร้ายพวกนี้ และสิ่งที่ทั้งสองคนนั้น ไม่อยากจะเห็น ก็ได้ปรากฏ ต่อสายตาของทั้งสองคน ที่อยู่ด้านล่างแล้วในตอนนี้ เสียงเดินไปมา ที่อยู่ด้านล่างนั้น ไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่าที่ไหนเลย แต่มันเป็นเสียงของผู้หญิงสองคน ที่กำลังเดินไปเดินมา อยู่รอบๆต้นไม้ ที่พรานบุญนั้น ใช้นั่งห่างกันอยู่ในค่ำคืนนี้ สายตาของไอ้ป้อมและพรานบุญ ต่างเห็นรูปร่างและใบหน้า ของผู้หญิงทั้งสองคนอย่างถนัดตา เพราะทั้งสองคนนั้น เป็นคนที่ไอ้ป้อมและพรานบุญ รู้จักดีมากที่สุด แต่สิ่งที่ผิดปกติไป เห็นทีว่า จะไม่ใช่คนธรรมดาเสียแล้ว สิ่งที่ทั้งสองคน ได้เห็นกันในเวลานี้ มันคือร่างของจำปี เมียรักของพรานบุญเอง ซึ่งเธอ เดินไปเดินมาอยู่ด้านล่าง มีจำปีสองคน ราวกับเป็นฝาแฝดกัน ในตอนนี้ ทั้งไอ้ป้อมและพรานบุญ ต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็น จำปีเมียรักของแกนั้น ได้ตายไปแล้ว แต่ทำไม ถึงยังมาเดินอยู่ด้านล่างได้ และที่หนักไปกว่านั้น ทำไมมีจำปีถึงสองคน ไอ้ป้อมเอง มันมองมาที่พรานบุญ ราวกับมันเอง ต้องการคำตอบ และคำอธิบายจากปากของแก แต่ในตอนนี้ ไม่มีคำตอบจากพรานบุญเสียแล้ว พรานบุญเอง ได้เพ่งสายตา ไปยังร่างเมียรักของแกทั้งสองคน มือข้างหนึ่ง ล้วงเข้าไปในย่ามคู่กายของแก พร้อมกับการส่งอะไรบางอย่างให้กับไอ้ป้อม สิ่งที่พรานบุญยื่นให้ไอ้ป้อม มันคือกระสุนว่านอาคม ที่แกได้ทำการปลุกเสกไว้แล้ว ทั้งสองคนยัดกระสุนว่านเข้าไปในปลายกระบอกปืน ในตอนนี้ไอ้ป้อมนั้นได้คำตอบจากพรานบุญแล้ว ว่าแกเองต้องการให้มันทำอะไรต่อไป แต่ในใจของไอ้ป้อมในเวลานี้ ยังมีอาการลังเลสองจิตสองใจอยู่ เนื่องจากมันเองยังไม่เคยเห็นและต้องยิงอะไรอย่างนี้มาก่อน พรานบุญชี้เป้าให้มัน พร้อมกับแกเองก็เล็งเป้าไปยังอีกคน ซึ่งแน่นอนในตอนนี้พรานบุญต้องการให้ป้อมมันยิงเมียรักของแก โดยแบ่งกันยิงเป้าหมายละคน อากาศที่หนาวเย็นในเวลานี้ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ช่วยอะไรทั้งสองคนให้เย็นใจขึ้นมาได้เลย เหงื่อของไอ้ป้อมและพรานบุญไหลออกมาเต็มใบหน้าของทั้งสองคนอยู่ตลอดเวลา ไม่มีการรีรออะไรอีกต่อไปแล้ว พรานบุญส่งสัญญาณให้ป้อมมันเตรียมตัวลงมือในทันที ไม่นานเสียงปืนแก๊ปยาวของพรานบุญก็แผดเสียงออกมา เสียงปืนของแกดังสนั่นไปทั่วทั้งลาวไพร และในเวลาติดๆกันที่ห่างกันไม่กี่วินาที เสียงปืนของไอ้ป้อมมันก็ดังขึ้นมา กลิ่นของดินประสิวและควันดินปืนได้ลอยเป็นกลุ่มสีขาวปกคลุมสายตาของทั้งสองคน ผู้กองกับดาบเรวัตสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาอย่างตกใจในเสียงปืนของทั้งสองคน พร้อมรีบลุกมาหาพรานบุญ พร้อมเล็งปลายกระบอกปืนของทั้งสองลงไปยังด้านล่างใต้ห้าง พรานบุญใช้มือกดปลายกระบอกปืนของทั้งสองคนลง เพราะไม่ต้องการที่จะให้ยิงซ้ำลงไปอีกแล้ว ในเวลานี้คนที่ตกใจที่สุดเห็นที่จะไม่พ้นผู้กองกับดาบเรวัตที่ตื่นขึ้นมาอย่างตกใจและลนลาน ด้วยเหตุที่ทั้งสองคนนั้นมัวแต่หลับอยู่และไม่ได้รู้เรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นมาเลย ส่วนไอ้ป้อมเองนั้นค่อยๆลดปากกระบอกปืนของมันลง หลังจากที่มันลั่นไกปืนใส่เมียรักของพรานบุญแล้ว สายตาของทุกคนต่างเพ่งมองทะลุผ่านกลุ่มหมอกควันของดินปืนไปยังที่ด้านล่างเพื่อรอดูผลงานในครั้งนี้ ไอ้ป้อมเองมันค่อนข้างจะมั่นใจ ว่าสิ่งที่มันเห็นนั้น ไม่ใช่คนรักของพรานบุญอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นแล้ว พรานบุญ คงจะไม่ให้มัน ยิงปืนออกไปอย่างแน่นอน เวลาผ่านไปไม่นาน ความเงียบสงบ ก็กลับเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง หมอกควันของดินปืน ค่อยๆเลือนลางหายไปอย่างช้าๆ สายตาของทุกๆคนในเวลานี้ ได้เห็นสิ่งที่อยู่เบื้องล่าง ได้อย่างถนัดตาชัดเจน ไม่มีแม้แต่ เงาของจำปีทั้งสองคนอยู่แล้ว ราวกับทั้งสอง เป็นผีสางนางไม้ ที่หายตัวไปได้เสียอย่างนั้น เมื่อทุกคนมองลงไป อย่างด้านล่าง แล้วไม่พบกับอะไรเลย สายตาของทุกคน จึงจ้องมองมาที่พรานบุญแทน พรุ่งนี้เช้า ผมจะเล่าให้ฟังครับ เสียงของพรานบุญ บอกทุกๆคนออกมาเบาๆ พร้อมกับสีหน้าที่เคร่งเครียด สิ้นเสียงที่พรานบุญ บอกทุกคนออกมา แกเองก็ส่งสัญญาณมือ ให้ทุกคนนั้น หาที่นอนหลับพักผ่อน เพื่อเอาแรงกันก่อน แต่แกเอง ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม พร้อมกับการจ้องมอง มายังด้านล่างอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครรู้ ว่าแกเอง กำลังคิดอะไรอยู่ แต่ในตอนนี้ คนที่เหลือ ต่างก็ทำตามคำสั่ง ที่แกนั้นบอกออกมา ต่างคน ต่างหามุมพิงหลัง เพื่อหลับนอนพักผ่อนกัน และจิตใจของแต่ละคนในตอนนี้ ต่างหมกมุ่นกับคำตอบ ที่พรานบุญเอง จะเล่าให้ฟัง ในวันพรุ่งนี้เช้า ไอ้ป้อมเอง มันอดเสียดายไม่ได้เลย เพราะในคืนนี้ เหมือนจะโชคไม่ดีซะแล้ว ไม่มีสัตว์ป่า มาให้ลูกพี่ของมันยิงเลยสักตัว แต่ในทางกลับกัน มันและลูกพี่ของมัน กลับต้องมายิงตัวอะไรก็ไม่รู้แทน มันเอง จึงอดเสียดายไม่ได้ ที่จะได้เนื้อสัตว์ ไว้กินกันในวันพรุ่งนี้เช้า เวลาในป่าอาถรรพ์แห่งนี้ เดินผ่านไปเรื่อยๆ พร้อมกับความคิดของพรานบุญ เพราะแกเอง กำลังสงสัยเหลือเกิน เหตุใดเมียรักของแก ถึงมาเดินอยู่ในป่าแห่งนี้ได้ จำปี ต้องการสื่อสารอะไรกับแกกันแน่ แต่ที่แน่ๆ แกเอง ได้ใช้ลูกหว่านอาคม ลองยิงร่างของเธอไปแล้ว และดูเหมือนว่าลูกหว่านอาคมของแก จะไม่สามารถทำอะไร อสุรกายพวกนี้ได้เลย หรือจะเป็นเสือสมิงไอ้ตาเดียว ที่มันได้จำแลงแปลงกาย มาหลอกล่อให้แกตายใจ เพื่อจะให้แกเอง ลงไปยังด้านล่าง และมันเอง จะได้สังหารปลิดชีพแกอย่างง่ายดาย เหมือนที่แกเอง ก็อยากจะฆ่ามันด้วยเช่นกัน โปรดติดตาม ตอนต่อไป